สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Online Catalog นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 9 นะครับ EP ที่ 9 ก็จะเข้าสู่ซีรีส์ของ รุ่นท็อปที่สุดของ mototec ที่มีขายปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์นะครับPolyflex QD Pro นั่นเองนะครับ ซีรีส์ Pro เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่มีขนาดใหญ่กว่าหรูหรากว่านั่นเองนะครับ ราคาแพงกว่านะครับสำหรับแพงกว่าในรุ่น Plus นะครับ แต่ว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะมีสเปคคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าก็จะมี จุดเด่นในแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองดูเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของรุ่น Pro กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ ตัวที่ผมเอามาให้แนะนำวันนี้ก็จะเป็นรุ่น 03 และ 04 Pro นั่นเองนะครับ โดยที่ซีรีส์ Pro เนี่ยจะไม่มีรุ่น 01 02 นะฮะ เพราะว่ามันจะไม่มี ระบบบอลเล็กนั่นเองนะครับ จะเริ่มต้นที่บอลใหญ่แบบ handlebar นะครับ แล้วก็บอลใหญ่แบบก้านกระจกก็เลยจะเป็นการเริ่มต้นที่รุ่น 03 และ 04 นะครับ โอเค เอากล่องออกก่อนนะครับ ทางซ้ายมือผมนี่นะตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือรุ่น QD 03 Pro นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 04 Pro นี่คือผมประกอบไว้แล้วนะครับ ส่วน 03 เนี่ยยังไม่ประกอบเพราะเดี๋ยวจะได้แนะนำวิธีประกอบและจุดเด่นของมันนั่นเองนะครับ โดยตัว bracket เนี่ย2ตัวเหมือนเดิมนะ มันเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ใส่ขาเข้าไปแล้วเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นของรุ่น Pro นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวที่จับโทรศัพท์ที่มีฟังก์ชันครบทุกอย่างในขณะที่ตัวมันจะเล็กๆนะครับถ้าสังเกตนะเวลาคือไอตัวเนี้ยหลายๆท่านที่ชอบก็คือชอบเพราะมันเล็กนั่นเองนะครับ คือแบบ เวลาไม่ได้ใช้งานอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยใช้แค่ตอนออกทริปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หดเก็บแล้วมันจะเหลือเล็กๆเนี่ยนะครับเทียบจากขนาดลูกบอลนะครับ โดยที่ฟังก์ชันหลักยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปลดเร็วแบบ 2 ลูกบิดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งปลดฝั่งหนึ่งปรับขนาดนะครับ เพลทด้านหลังตรงนี้ก็มียางรองกันกระแทกให้มันหนึบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่มันจะปรับระดับ ของตัวขาตัวนี้ได้นะครับทำให้ เวลาเราใช้โทรศัพท์เครื่องใหญ่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่แล้วแบบ เครื่องมันยื่นขึ้นไปด้านบนเยอะเวลาติดตั้งตัวนี้มันก็สามารถปรับขนาดขาได้นั่นเอง นะครับ เพื่อให้ มันเหมาะสมกับขนาดโทรศัพท์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของระบบปลดเร็วก็ยังเหมือนเคยนะครับ ใช้ตัวนี้ในการปรับตั้งขนาดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการล็อกและปลดล็อกนั่นเองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแบบเต็มๆมาผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับใครที่ท่านใดสนใจรุ่น Pro ก็ลองย้อนไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแนะนำสินค้าคร่าวๆแล้วกันว่า แต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 03 นะครับ 03 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เอาไว้ยึดกับ handlebar นะครับ โดยที่อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยของ handlebar ก็จะเยอะกว่าแหละ ก็จะมีตัวขากลางชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นระบบ hybrid lock นะครับ แล้วก็ตัว mounting ที่เอาไปใส่กับที่ handlebar นะครับ ก็จะเป็นแบบบอลใหญ่นะครับ เป็นบอลรุ่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมียางรองให้ 3 ขนาดนะครับ 22 25 แล้วก็ 28 มิลนั่นเองนะครับ ให้มา 3 ไซส์เลยนะครับ แบบนี้นะ ตัว คอกลางเนี่ยก็จะเป็น ระบบ Hybrid Lock นะครับซึ่งข้อดีของระบบ Hybrid Lock ของตัวรุ่น Pro เนี่ยนะครับมีแค่รุ่น Pro นะก็คือมันจะเป็นตัวที่สามารถปรับตั้งได้นะครับได้ง่ายนะครับคือใช้มือหมุนได้เลยแต่เป็นระบบกันขโมยที่อยู่ในนี้ไปในตัวเลยนะครับอย่างรุ่นพวก Plus อะไรเงี้ยมันก็จะต้องใช้ไอตัวไม้ติมในการไขหรือคลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว Pro เนี่ยมันจะไม่ต้องใช้คือสามารถใช้มือหมุนได้เลยแต่ว่าเราไม่สามารถถอดเกินตำแหน่งที่เราเซตไว้ได้นะครับนี่คือข้อดีของขาจับรุ่น Hybrid Lock จากซีรีส์ Pro mototec นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบขา handlebar นะครับตัวนี้ติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบขากระจกเหมือนกันหมดเลยนะครับจริงๆถ้ามาง่ายๆเลยเทียบรุ่นเนี่ย0304นะครับเหมือนกันทุกชิ้นจะต่างแค่ตรงปลายนะครับในส่วนของรุ่น04ก็ ขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเอาไปลองที่กระจกมองข้างนะครับรูกระจกมองข้างได้เลยนะครับหรือท่านใดที่เอาไปติดแบบพวกมอไซค์แบบฟอร์ซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่รูกระจกมันว่างอยู่นะครับก็สามารถเอาตัวนี้ไปติด ได้เลยนะครับซื้อแค่น็อตปิดบนอีกตัวหนึ่งไขล็อกก็ใช้งานได้เลยนะครับติดตั้งประมาณ5นาทีก็เสร็จ นะครับทีนี้ตัวนี้นะครับรายละเอียดของมันก็คือ เป็นที่จับโทรศัพท์ที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ฟังก์ชันครบอย่างที่ผมแจ้งไปนะขาปรับได้นะครับ ระบบปลดเร็วแบบ2ลูกบิดนะครับคือ1ตัวล็อกแล้วก็1ลูกบิดนะครับทำให้ปรับตั้งขนาดได้ง่ายนะครับไม่ต้องมายุ่งกับตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้หมุนปรับขนาดเอานะครับพร้อมด้วยระบบกันสะเทือนแบบ4แกนนะครับแบบนี้นะครับโดยที่ถ้าตัวนี้นะครับอะไหล่มันจะไม่เหมือนกับตัวรุ่น plus นะครับตัวยางกันสะเทือนเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาคล้ายๆกันแหละแต่ว่าตัวนี้แกนจะเป็นโลหะยาวถึงด้านล่างเลยแล้วก็จะมีช่วงให้ตัวที่เยอะกว่ารุ่น plus นะครับหลายๆท่านก็ชอบหลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบอันนี้ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับผมใช้งานแล้วมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าตัวนี้จะมีความจุกจุกจุก คือเหมือนซับแรงได้มากกว่านะครับแต่ว่ามันก็จะมีสเปซในการเคลื่อนที่ได้มากกว่าอันนี้ก็ลองตัดสินใจเทียบกันดูนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีระบบการสะเทือนเหมือนกันเป็นแบบ4แกนเหมือนกันนะครับเนี่ยผมโยกให้ดูนะอย่างเงี้ยเห็นไหมคือมันจะทำงานได้ทุกทิศนะครับไม่ว่าจะแบบกระแทกขึ้นมาตรงๆนะครับหรือว่าติดอยู่ที่รถแล้วมันโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะซับแรงได้ตามนี้ นะครับ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือระบบล็อกนะครับจุดเด่นอีกรุ่นหนึ่งของรุ่น Pro ก็คือตัว Hybrid Lock นั่นเองนะครับซึ่งตัว Hybrid Lock เนี่ย ก็จะทำงานแบบนี้ หลังจากที่เรา set up เสร็จแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวไปดูในคลิปตัวเต็มอีกทีนะครับตัวละเอียดที่ผมเคยทำลงของรุ่น Pro ไว้แล้วนะครับอันนี้คือตัวนี้เวลาแกะออกมามันจะอยู่ท่านี้นะครับแต่ว่า พอติดตั้งเสร็จแล้วระบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวนี้เวลาเราจะปรับตั้งตำแหน่งเวลาติดที่รถแล้วเราสามารถใช้มือคลายได้เลยนะครับอันนี้คือผมไขให้มันแน่นมันก็จะแน่นนะฮะพอจะคลายผมก็คลายแค่นี้ ใช้มือหมุนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งตำแหน่งได้เลยแต่ในรุ่นก่อนนี้ที่ไม่มีระบบ Hybrid Lock นะครับอย่าง generation ที่จับโทรศัพท์เก่าๆแบบที่ใช้ลูกบอลแบบเนี้ยหลายๆท่านจะถูกขโมยนะครับเพราะมันสามารถปั่นตัวนี้ให้ตัวนี้หลุดออกมาได้เลยแต่ว่าตัวนี้มันจะมีน็อต set up อยู่ข้างในตัวหนึ่งแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นน็อต set up นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ปิดฝายางเข้าไปแบบนี้นะครับตัวนี้มันจะทำหน้าที่บังคับไม่ให้ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับเท่ากับว่า ผมสามารถคลายน็อตคลายที่ตัวปรับ ตำแหน่งเนี่ยได้ถึงแค่นี้นะครับเพราะผมเซตไว้แค่นี้เนี่ยผมหมุนต่อไม่ได้แล้วครับมันขโมยไม่ได้เพราะมันเอาไม่ออก คือมันปลดออกไปไม่ได้แต่ว่า มันคลายได้มากพอที่จะสามารถปรับตั้งตำแหน่งได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถจะหมุนเพื่อถอดมันออกมาเพื่อขโมยของของเราไปได้นะครับเนี่ยผมหมุนสุดแล้วนะครับมันหมุนได้แค่นี้นะครับหลังจากที่เราปรับตั้งตำแหน่งเสร็จเนี่ยก็ สามารถไขกลับเข้าไปเพื่อทำการล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่มีเฉพาะในรุ่นโปรนั่นเองนะครับสำหรับตัวขากลางแบบ hybrid lock นะครับตัวนี้ นะครับตอนมามันก็จะแยกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับก็ทำการติดตั้งเข้าไป set up ตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยเสร็จนะครับก็จะได้ท่านี้ก็คือ คลายเพื่อขโมยไม่ได้แต่ว่าคลายเพื่อปรับตั้งได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รุ่น Pro นะครับชุดแรกนะครับ03 และ 04 นะครับ Pro นะครับอย่าลืมนะ Pro ซีรีส์ Polyflex Pro จะไม่มี 01 และ 02 นะครับจะเริ่มต้นที่รุ่น 03 ก็เป็นแบบ บอลใหญ่ handlebar นะครับแล้วก็รุ่น 04 นะครับเป็นบอลใหญ่แบบแกนขากระจกนะครับ ก็ประมาณนี้น่าสนใจสินค้าผมปักตะกร้าไว้นะลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ